สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Mike Nitirat อีกเช่นเคยเดี๋ยววันนี้ผมจะพามานะครับทำความสะอาดคราบตะไคร่นะครับสำหรับรถสีขาวนะครับทุกคน ก็คือคราบตะไคร่หรือว่าคราบเหลืองนะครับที่อยู่บนผิวรถนะครับพอดีอันนี้จะเป็นรถผมนะครับ Ford Everest นะครับก็ใช้งานมาประมาณ 7 ปีนะครับนี่เราสังเกตนะครับมันก็จะมีตัวคราบนะครับคราบตะไคร่ที่เกาะอยู่บนรถนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้น้ำยาตัวนี้นะครับฉีดนะครับผมเพื่อที่จะทำความสะอาดนะครับให้ดูนะครับว่ามันออกจริงไหมนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะใช้เทปกาวนะครับติดแบ่งครึ่งเส้นก่อนนะครับทุกคน ก็เพื่อที่เราจะได้นะครับดูความแตกต่างได้นะครับว่าหลังจากขัดแล้วกับก่อนขัดเนี่ยมันต่างกันขนาดไหนนะครับผม ในส่วนของตัวน้ำยาที่ผมจะใช้นะครับทำความสะอาดนะครับก็จะเป็นน้ำยา MD Clean นะครับ Remove นะครับผม ราคาก็จะอยู่ประมาณ300 บาทนะครับไม่น่าจะเกินนี้นะครับผมสำหรับใครที่ต้องการสั่งซื้อนะครับไปสั่งซื้อใน TikTok ได้นะครับทุกคน จากนั้นนะครับผมก็จะทำการฉีดนะครับแล้วก็ทำการเช็ดให้ทุกคนดูนะครับว่ามันออกหรือเปล่านะครับผม ก็ค่อยๆฉีดให้ทั่วนะครับ รอตัวน้ำยาทำปฏิกิริยาสักพักหนึ่งนะครับแล้วเราค่อยเช็ดนะครับทุกคน ก็เช็ดในส่วนข้างล่างเสร็จแล้วนะครับนี่ครับให้ดูใกล้ๆเลยนะทุกคนนี่ครับมันออกจริงๆนะครับ เราสังเกตได้ง่ายนะครับก็คือนี่ครับตัวลักษณะของสีของรถนะครับมันจะแบ่งแยกเป็น2สี2เฉดนะครับก็คือสีที่เป็นตะไคร่นะครับก็คือออกดำๆหน่อยนะครับทุกคนนะครับอันนี้ผมลองฉีดแล้วเช็ดให้ดูเลยนะครับทุกคนไม่มีการตัดต่ออะไรเลยทั้งสิ้นนะครับอันนี้คือของจริงนะครับทุกคนนี่ครับ ออกจริงๆนะครับทุกคนผมนี่จึ้งไปเลยนะครับไอ้อึ้งไปเลยนะครับโทษทีนะครับก็โอเคเดี๋ยวผมจะมาทำให้มันเสร็จนะครับแล้วก็มาถอดตัวเทปกันดูนะครับแล้ว compare หรือว่าเปรียบเทียบกันดูอีกทีนึงนะครับว่ามันออกดีขนาดไหนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาแกะออกกันนะครับทุกคน โอ้โหพลาดเลยผมนะครับ <laughs> ติดไปแล้วมันเป็นตัวคราบของกาวนะครับติดรถด้วยนะครับก็ไม่เป็นไรครับผมมีน้ำยาสลายคราบพวกนี้อยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันนะครับ ครับนี่ครับก็ดูเลยครับมันจะมี2เฉดนะครับฝั่งขวานะครับที่ขัดแล้วนะครับอันนี้ผมขัดเสร็จแล้วนะทุกคนมันจะเงาแล้วก็ขาวนะครับด้านเก่าเนี่ยจะเป็นดำๆนะครับเป็นหมองๆนะครับ ก็เป็นคราบตะไคร่นั่นแหละนะครับคือเปรียบเทียบกันเนี่ยสรุปแล้วก็คือมันขัดออกจริงๆนะครับทุกคนแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการขัดเพราะว่ารถผมมาคันใหญ่นะครับถ้าเป็นรถเก๋งคันเล็กๆก็น่าจะแป๊บเดียวนะครับก็สรุปว่า คราบตะไคร่นะครับสามารถเอาออกได้นะครับด้วยน้ำยาพวกนี้นะครับตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะแต่พอซื้อมาใช้เองแล้วมันออกจริงๆนะครับก็ใครสนใจนะครับไปสั่งซื้อได้นะครับใน TikTok นะครับมีขายนะครับทุกคน ขวดละประมาณ300 บาทนะครับยังไงคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมนะครับผมวันนี้ผม Mike Nitirat ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ